สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องMeowWaanครับ เจอกันกับคลิป 5 อันดับอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อของ 5 อันดับตัวละครที่คนเปิดน้อย แต่ดันเก่งซะงั้นครับ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่ว่าเก่งก็ได้ครับ ซึ่งวันนี้ขอคัดมา 5 ตัวละครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีตัวละครอะไรกันบ้าง เอาละถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับพ่อมด Clever Play บริการเติมเกมที่สายเปย์วางใจที่สุดแล้วในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม สำหรับคุณผู้ชมที่ดูช่องผมอย่าลืมใส่โค้ด MeowWaan จะได้ลดเพิ่มด้วยนะ พิมพ์คำว่า MeowWaan ในช่องส่วนลดและกดตกลงได้เลย เปย์คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Play อย่าลืมใส่โค้ดผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลย เอาละขอเริ่มจากอันดับ 5 นะครับ อันดับ 5 ขอมอบให้กับพี่คาวบอยไซบอร์กสุดเท่ พี่ boothill ครับ หรือที่ใครหลายๆ คนเรียกกันว่าพี่บุญฮิวนั่นเอง ต้องบอกตามตรงนะครับว่าพี่บุญฮิวเนี่ยเป็นตัวละครที่คนเปิดน้อยมากๆ เพราะว่าตู้ของพี่แกค่อนข้างมาผิดที่ผิดเวลาครับ เพราะว่าตู้ของพี่แกเนี่ยอยู่หลังน้องโรบินและต่อกับน้องแฟร์ฟลายพอดีทำให้โดนรัศมีของทั้งสองนางเอกเนี่ยกลบจนมิดเลยครับ ซึ่งพี่บุญฮิวเป็นตัวละคร DPS สายเบรกตัวแรกในเกมนี้เลยครับ ถึงแม้ว่าอาจจะเก่าไปบ้าง แต่พี่แกก็ยังมีความเก่าอยู่นะครับ ถึงแม้บางคนจะบอกว่าพี่แกเป็นตัวละครที่ไม่เก่ง แต่ผมเถียงเลยครับว่าพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ เพราะด้วยความที่เป็น DPS เบรกสายกายภาพนะครับ ซึ่งการเบรกกายภาพเนี่ยจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตของศัตรู นั่นทำให้พี่แกเนี่ยเบรกแรงมากๆเลยครับ ต้องบอกว่าพี่แกเป็นเจ้าพ่อแห่งการ one shot มอนเลยเลยครับ เรียกได้ว่าเบรกได้คือแตกครับ damage ขึ้นเป็นล้านเลยครับ แต่ด้วยความที่พี่แกเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีเดี่ยวได้อย่างเดียวเท่านั้น จึงทำให้มีข้อเสียอยู่บ้างในบางโหมด อย่างเช่นของ Pure Fiction ที่เน้นมอนหมู่ทำให้พี่แกค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยคอนเทนต์ทั่วไปอย่าง MOC หรือ Apocalypse Shadow พี่แกเนี่ย damage กินขาดมากๆครับ แถมยังไม่ต้องง้อศัตรู เพราะว่าสามารถแปะจุดอ่อนได้ด้วยตัวเอง จึงทำให้สามารถรับมือกับศัตรูได้ทุกตัว ถึงแม้ว่าจะไม่มีจุดอ่อนก็ตาม ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าพี่บุญฮิ้วจะเก่ง แต่ว่ามาผิดที่ผิดเวลา เพราะฉะนั้นขอมอบอันดับ 5 ให้นะครับ ต่อไปอันดับ 4 ของเรานะครับ อันดับ 4 ผมขอมอบให้กับพวกคุณหมอหมาล่าพ่อหนุ่มจิ้งจอก เจียวชิวนั่นเองครับแหมต้องบอกตามตรงนะครับว่าเจียวชิวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่เนื้อเรื่องของพี่แกค่อนข้างจืดจางนี่แหละครับ บวกกับบทของพี่แกที่ไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่ ซึ่งผมมาเป็นตัวประกันให้กับฮูเร่ และก็โดนเป็นตัวประกันยาวจนจบเลย แถมตอนสุดท้ายยังกินยาพิษทำให้ตาบอดอีก พูดตรงๆคือบทของพี่แกเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารนะครับ ไม่ค่อยมีซีนให้โชว์เท่เหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่ นั่นอาจจะทำให้ผู้เล่นไม่ค่อยอิน และก็ไม่ค่อยอยากเปิดพี่แกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยเรื่องความสามารถของตัวละครเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นของจริงครับ ซึ่งพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครที่เด่นเรื่องการแปะ debuff มากๆ แถมยังมี debuff ที่สามารถทำให้ศัตรูรับ damage ได้มากขึ้นถึง 40% และด้วยความสามารถในการแปะ debuff ที่ค่อนข้างบ่อยมากๆทำให้เป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทีมที่ต้องการ debuff สูงๆ อย่างทีมของเจ๊อาเครอนครับ ซึ่งการมีคุณหมอมาล่าอยู่ในทีมของไอเครอนเนี่ย จะทำให้คุณภาพชีวิตของทีมนี้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่ม damage ที่ทำได้แล้ว ยังสามารถทำให้stack ultimate ของไอเครอนขึ้นได้ไวมากๆครับ ซึ่งส่งผลให้ทีมของไอเครอนกลายเป็น top tier ที่สามารถลงในทุกคอนเทนต์เลยครับ ถึงแม้ว่าขึ้น patch 3.0 ไปแล้วทีมนี้ก็ยังเล่นได้แบบสบายๆครับ เพราะฉะนั้นพ่อหนุ่มจิ้งจอกจึงเป็นตัวละครสุดคุ้มค่า แต่ด้วยบทที่มันไม่ค่อยส่งเสริม และไม่ค่อยจะมีอะไรให้อินสักเท่าไหร่ จึงไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก เพราะฉะนั้นเอาอันดับ 4 ในคลิปนี้ไปครับ ต่อไปอันดับ 3 นะครับ อันดับ 3 ผมขอยกให้กับเด็กสาวแมวเหมียวจอมซน สาวน้อยผู้ชอบเล่นของใหญ่ yunli ครับเปลี่ยนอันดับจนได้นะครับ กับสาวน้อยน่ารักจอมซน ที่มีนิสัยค่อนข้างเอาแต่ใจ แถมเอกลักษณ์คือเท้าเปล่าซะด้วย แต่ถึงแม้ว่าน้องจะน่ารักก็ตาม ก็ยังเป็นตัวละครที่ผู้เล่นเปิดน้อยอยู่ดีครับ เพราะด้วยความนิยมของนายพลเฟเฉียวในตอนนั้นที่สูงมากๆ จึงทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เลือกข้ามตู้น้องไปเปิดนายพลเฟเฉียวกันครับ และด้วยความที่ Mechanic เป็นตัวละครสายเคาน์เตอร์ จึงอาจจะไม่ถูกใจผู้เล่นสาย auto สักเท่าไหร่นะครับ แถมบางคนยังบอกว่าไม่เห็นต่างจากคาร่าตรงไหนเลย ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าถึงแม้ผู้เล่นจะเปิดน้องน้อยก็ตาม แต่ yunli ก็ถือว่าเป็นตัวละคร DPS ที่ damage แรงมากๆครับ ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นตัวละครสายเคาน์เตอร์ก็ตาม แต่ต้องบอกเลยครับว่า damage counter ของเธอเนี่ยหนักจริงๆครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีตัวละคร support ดีๆ อย่างโรบิน หรือว่ามีน้องฮานาบิอยู่ เธอสามารถเคาน์เตอร์ได้ครั้งละ 4-5 แสนเลยนะครับ เธอสามารถเก็บพลังงานได้ไวและสามารถ ultimate ได้ถี่มากๆ แถมยังเล่นได้ง่ายมากเพราะว่าเธอยังสามารถ heal ตัวเองได้อีกด้วยครับ แถมยังต้านสถานะผิดปกติได้ด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็น DPS ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยครับ และยังสามารถเล่นอยู่ใน meta ปัจจุบัน ได้ทุกคอนเทนต์แบบสบายๆเลยครับ โดยเฉพาะตอนนี้ที่น้องคลิปปี้กำลังจะเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดว่ามีน้องคลิปปี้เข้ามาเสริมทีมของ yunli ทีมนี้จะต้องเก่งขึ้นมากๆอีกแน่นอนเลยครับ ดังนั้นแล้วขอมอบอันดับ 3 ให้ในคลิปนี้ไปนะครับ เอาล่ะต่อไปมาถึงอันดับ 2 กันแล้วครับ อันดับ 2 ขอไปกันที่ตัวละคร Sustain บ้างนะครับ ตัว DPS มาเยอะกันแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคุณหมอแสนสวย lingsha ครับ เธอเป็นตัวละคร Sustain ที่มีคนเปิดค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับอเวนเจอรีนหรือว่าตัวของน้องหัวหัวนี่ครับ เรียกได้ว่าน้อยกว่า 2 ตัวละครนี้ครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งๆที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มีความนิยมค่อนข้างสูงพอสมควรเนาะทำให้แอบแปลกใจเล็กน้อยครับ ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นเธอก็ยังเป็นตัวละคร healer สุดคุ้มค่า ที่นอกจากว่าจะเป็น healer แล้ว เธอยังสามารถทำ damage ได้เป็นอย่างดีด้วยครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเธอเป็น DPS สายเบรกอีกตัวหนึ่งในทีมเบรกเลยก็ว่าได้ครับ คือ damage แรงจนถึงขนาดใช้แทน DPS ในทีมเบรกได้เลยครับ ซึ่งเธอจะเก่งกับมอนหมู่มากๆ โดยเฉพาะใน Pure Fiction เนี่ย เธอแบกได้แบบสบายๆเลยครับ ส่วนในเรื่องการ heal ก็ไม่ได้ด้อยกว่าตัวละครไหนเลยครับ โดดเด่นในเรื่องของการ heal หมู่ แถมยังสามารถลบ debuff ได้ทั้งทีมอีกด้วย เป็นตัวละคร healer สุดคุ้มค่า ที่ทำหน้าที่ได้แบบ 2 in 1 เลย บอกได้เลยว่าใครที่เล่นทีมเบรกและข้ามตู้ของเธอไปเนี่ย ต้องเสียใจแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเธอจึงเหมาะสมกับอันดับที่ 2 ในคลิปนี้มากๆครับ เอาล่ะต่อไปเป็นอันดับ 1 กันแล้วครับ จะเป็นตัวละครอะไรมาลุ้นกัน อันดับ 1 ผมขอแสดงความยินดีกับ สาวน้อยนินจาจอมวุ่น rappa ครับมาอีกแล้วครับกับสมาชิกของ Galaxy Ranger ส่งประกวดนะครับ กับนินจาจอมเบียว ที่ออกตามล่าวายร้ายเจ้าจ๋อที่ร้องเพลงอะไรไม่รู้โคตรหลอนหูนะครับ ซึ่งเธอเรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวละคร DPS ที่มีคนข้ามมากที่สุดแล้วเลยครับ เพราะว่าตู้ของเธออยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเหมือนกับพี่ boothill แถมมากก่อนที่พี่ซันเดย์จะเข้าอีกด้วยครับ บวกกับเนื้อเรื่องของน้องที่ค่อนข้างแปลกประหลาดทำให้คนงงกันไปเยอะ แถมไม่ได้มีการปูเรื่องราวมาก่อน อยู่ๆจะโผล่ก็โผล่เลย จึงทำให้ความอินในตัวละครนี้ค่อนข้างน้อยครับ บวกกับเรื่องที่เป็น DPS Break ที่มาหลังตัวตึงอย่างน้อง Firefly ทำให้มีการเปรียบเทียบประสิทธิภาพกันค่อนข้างเยอะครับ เรียกว่าตัวยังไม่ทันเข้าเลย ก็โดน community ต่างชาติดราม่าด่ากันไปเยอะเลยครับ นั่นจึงทำให้ rappa เป็นตัวละครที่ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ ถึงอย่างนั้นก็คงต้องบอกจากใจเลยครับว่า เธอเป็น DPS Break ที่เก่งมากๆใน patch ปัจจุบันตอนนี้ครับ เพราะว่า rappa เนี่ยเป็นตัวละครเบรกที่เก่งกับมอนหมู่มากๆ ซึ่งในคอนเทนต์ปัจจุบันเนี่ยเจอมอนหมู่ทุกรอบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น MOC Pure Fiction หรือ Apocalypse Shadow rappa สามารถเก็บได้หมดครับ น้องฟาดทีเดียว damage ขึ้นเป็นล้านครับ แถมตัวของน้องเองยังมี Mechanic Extra Turn ที่ทำให้สามารถได้ turn บ่อยมากๆจาก Ultimate และยังเป็นตัวละครที่ใช้ skill point ค่อนข้างน้อยด้วยครับ เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับ Firefly E0 เนี่ยซด skill point ไปเยอะมากๆ ทำให้ rappa เนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายกว่า Firefly ในขณะที่เป็น E0 นะครับ แถม damage อาจจะเทียบเท่าหรือว่าแรงกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเทียบความคุ้มค่ากันแล้วสามารถสู้กับน้องนางเอกอย่างน้อง Firefly ได้แบบสบายๆครับ rappa นี่แหละครับคือตัวละครที่คนเปิดน้อย แต่ดันเก่งเฉยซะอย่างนั้นครับ น้องจึงควรค่ากับอันดับหนึ่งในคลิปนี้แล้วครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับตัวละครที่คนเปิดน้อยแต่ดันเก่งซะงั้นครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ และถ้าหากชอบคลิปของผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง หรือมีตัวละครคุ้มค่าตัวไหนที่ผมพลาดไป ลองคอมเมนต์กันไว้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
With sun, with time, all the flowers will shine. Here, the clouds, they will soon clear. If when this rain stops, I'll show you.